สวัสดีครับวันนี้ช่อง Funny นะครับก็วันนี้มาคนเดียวอีกแล้วนะครับก็หลังจากที่ไม่ได้ ทำคลิป react มาตั้งแต่ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับน่าจะประมาณ2เดือนล่าสุดนี้น่าจะเป็นRaya and the Last Dragon นะครับที่ทำ react ไป ก็ย้อนไปดูได้นะครับใช่น่าจะล่าสุดน่าเป็นเรื่องนั้นนะครับก็ วันนี้ก็ตามนั้นนะครับผมก็จะมา react teaser Jurassic World Dominion นะครับแต่ไม่ใช่หนังนะมันเป็นแค่ teaser ของ เรียกว่า วิดีโอสั้นหรือหนังสั้นก็ได้อาจจะเรียกก็คงไม่ผิดหรอกมั้งเป็นแบบฉาย preview ที่จะฉายในโรงก่อน Fast 9นะครับ ในโรง IMAX เท่านั้นนะลืมบอกบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นหนัง teaser หนังเต็มนะแต่จริงๆมันเป็นแค่ฉาย preview นะครับแบบว่า วิดีโอสั้นๆก่อน Fast นั่นแหละในโรง IMAX ถ้าตัวหนังจริงเนี่ยจริงๆฉายปีหน้านู่นเลยนะครับก็คือ มิถุนายนปี 2022 นะครับก็อีกปีอ่ะอันนี้เพิ่ง มิถุนาอยู่เลยมิถุนาเขา21 ปี 21 อยู่เลยเนี่ยโอเคก็ เพื่อไม่เสียเวลาก็ไปดูเลยดีกว่าครับ15 วิแต่ผมก็ จะทำนะครับปล่อยมาเมื่อคืนนะเป็นของ Official เลยนะครับจากช่อง Jurassic World ก็ไปดูกัน 3 2 1 โอเค แองคิโลซอรัสนะเปิดมาก็ โอ้มีขนด้วย
Jurassic World Dominion. Experience a special extended preview only on F9 and IMAX.
Jurassic World Dominion Fast 9 IMAX แค่นี้15 วิ ไม่ <laughs> มีอะไรมากนะครับก็อย่างที่บอก นะครับก็จริงหลายคนก็อาจจะดูไปแล้วด้วยซ้ำแหละเพราะว่ามัน ปล่อยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมก็แค่มาทำ react สั้นๆแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็ สิ่งที่น่าสนใจในนี้ เริ่มมาก็เห็นแค่แองคิโลซอรัส ริมสระนะครับว่าเป็น เรียกว่าแหล่งน้ำดีกว่านะครับ ฝูงแองคิโลซอรัสแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนี่ ขนไดโนเสาร์นะครับคือ จริงๆมันมีเรื่องเรียกว่าหรือดราม่าก็ได้อะมาตั้งแต่แบบ Jurassic Park แรกๆนะแบบพอมีปัญหามาตั้งแต่แรกๆแล้ว Jurassic Park ตั้งแต่20 ปีกว่าก่อนเลย ประมาณว่าแบบตัวนี้มันต้องใหญ่กว่านี้ตัวนี้เล็กเท่านี้ไม่ใหญ่ขนาดนี้ตัวนี้ต้องมีขนนะไอตัวนี้มันไม่เหมือนอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ในหนัง Jurassic มันเป็นอย่างนี้มาตลอดคือจะพอมีแบบปัญหาจากผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้หรือแบบ คนที่แบบเขาเป็นแฟนคลับไดโนเสาร์อะไรเงี้ยก็แบบจะพอมีปัญหาจริงผมก็แฟนคลับไดโนเสาร์นะแต่ว่าผมก็เฉยๆนะครับเพราะว่าผู้กำกับเขาบอกแล้วว่า หนังเนี่ยมันทำมาเพื่อ สนุกมันไม่ได้ทำสารคดีนะครับเขาก็เคยพูดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ตัวหนังเองเขาก็แก้จุดนี้ด้วยการบอกใน Jurassic World ภาคแรกนะที่ดร.วูพูดว่า Jurassic World เนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเราแบบว่าเติม DNA อะไรของแบบพวกสัตว์อื่นไปต่างๆอยู่แล้วทำให้แบบว่า ไดโนเสาร์มันอาจจะไม่เหมือนอาจจะผิดเพี้ยนอะไรไปจากเดิมบ้างนะครับที่จะฉายเป็นวิดีโอสั้น preview อันเนี้ย มันประมาณว่าจะให้เราดูบรรยากาศใน 65 ล้านปีก่อนนะครับก็คือยุค ไดโนเสาร์เลยนะครับจริงๆอาจจะทำให้ ต้องทำให้เหมือนจริงมากขึ้นปรับเปลี่ยนไดโนเสาร์ใหม่ออกแบบใหม่ให้แบบว่ามัน ตามที่เรียกร้องนะครับก็อาจจะสมหวังใครหลายคนนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีขนมีอะไรมากขึ้น ที่สำคัญคือ ตัวที่มีขนเนี่ยทีเล็กก็มีนะครับ ภาพนี้เห็นไหมถึงเราจะมองไม่ชัดนะมันเป็นแสงก็จริงนะแต่ว่าเพราะแสงเนี่ยแหละ มันทำให้เราเห็น ทีเล็กมีขนนะครับ ทั้งที่จริงๆอ่ะที่เราเห็นมาตลอดในยุค Jurassic World เลยนะคือทีเล็กไม่มีขนนะครับ ก็ น่าจะ ทำให้ตามจริงขึ้นอันนี้คือจะเป็นฉากที่ทีเล็กสู้กับ จีแกโนโทซอรัสนะครับ ซึ่ง จริงๆตัวเนี้ยเป็นไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์ไปก่อนทีเล็กนะตั้งนานแล้วไทโนซอรัสเล็กหรือว่าทีเล็กที่ทุกคนเรียกคุ้นๆกันเนี่ยจริงๆมัน อยู่ยุคหลังกว่าคืออยู่ยุคคนละยุคกันกับ จีไกโนโทซอรัสนะแต่ว่าอันนี้คือจะมีบางคนเขาขัดใจอยู่ตรงนี้นะ ว่าแบบมันอยู่คนละยุคกันมันไม่สามารถจะมาเจอกันได้หรอกแต่ว่าอันเนี้ยมันมาสู้กันได้ เขาก็แบบว่าขัดกันอยู่นะครับเพราะว่า อยู่คนละยุคยังไม่พอนี่คือจริงๆมันอยู่คนละทวีปนะเจ้าจีไกโนโทซอรัสเนี่ยจริงๆอยู่ในอเมริกาใต้นะครับแล้วก็ส่วนทีเล็กเนี่ยอเมริกาเหนือมั้งครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมจำผิดขออภัยนะแต่ว่าเอาเป็นว่ามันอยู่คนละทวีปกันนะไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้ในโลกความเป็นจริงซึ่งอยู่คนละยุคด้วย มันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน นะครับ ก็อันนี้ก็จะมีคนขัดใจนิดนึงนะครับฉายจริง มิถุนาปีหน้านะครับหนังเต็มเลยนะอันนี้คือแค่เป็นแบบว่า ฉาย preview สั้นๆเป็นวิดีโอมาใน โรง IMAX ที่จะฉาย Fast 9นะครับก็รอไปดูได้บ้านเราฉายเดือนกรกฎาคมประมาณต้นเดือนวันที่10กว่าๆมั้ง15มั้งผมจะไม่ผิดนะครับเลื่อนไปอีกแล้วนะครับ Fast 9ไม่ได้ดูสักทีอ้อแล้วก็จริงๆนะ ใน หนังจูราสสิกเนี่ยมาทั้งหมดเลยเนี่ยจริงๆอ่ะ พวกไดโนเสาร์ทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่นะเขาบอกว่ามาจากยุคครีเทเชียสนะไม่ใช่ยุคจูราสสิกตลอดที่ผ่านมาเนี่ยไดโนเสาร์ส่วนใหญ่นะ ก็อยู่ยุคครีเทเชียสหมดเลยคือยุคจูราสสิกเนี่ยน้อยมากจะมีน้อยมากนะครับไม่กี่ตัวเองที่จะโผล่มาอ้อแล้วก็พูดถึง ครีเทเชียสนะจูราสสิกเนี่ยจริงๆมีซีรีส์ด้วยนะครับเป็นการ์ตูนนะครับเป็นการ์ตูนแต่ว่ามันก็เชื่อมโยงกับหนังนะครับคือเป็นในจักรวาลเดียวกันเลยมัน อยู่ในช่วงเวลาเดียวกับ Jurassic World ภาคแรกเลยนะคือดำเนินเรื่องของกันมันมี Easter egg ในหนังเยอะเลยนะก็ลองไปดูได้ครับก็สนุกอยู่แต่ทำเป็นการ์ตูนก็จริง แต่มันคือเรื่องเดียวกันนะครับเหมือนกับว่าเล่ามุมอีกฟากถึงเกาะนะครับก็ลองไปดูในทาง Netflix ได้นะครับผมดูหมดแล้วมี3ซีซั่นนะทั้งหมด Jurassic World Dominion นะครับ หนังจริงฉายปีหน้า 2022 มิถุนาก็รอไปนะครับ อีกปีหนึ่งผมก็รอมานานแล้วนะครับ ไม่มีมากครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์อะไรมากมายนะ คือก็แค่มา react แล้วก็มา ดูสิ่งที่น่าสนใจใน teaser นี้นิดหน่อยมาคุยกัน ภาษาบ้านๆเลยไม่ได้มีความรู้อะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง The Funny ด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ